ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ปางลอยถาด พระพุทธรูปปางนี้ อยู่ในพระอิริยาบถนั่งคุกพระชานุหรือเข่าทั้งสองลงกับพื้น พระหัตถ์ซ้ายวางที่พระเพลาข้างซ้าย เป็นอาการค้ำพระกาย ให้ตั้งมั่น ทอดพระเนตรลงต่ำ พระหัตถ์ขวาทรงจับถาด ทำกริยาวางลงในน้ำ ตำนานพระพุทธรูปปางนี้ มีตำนานพระพุทธรูป ปางรับมัทุปายาต และปางเสวยมัทุปายาต ซึ่งเป็นปางที่ห้าที่หก รวมอยู่ด้วย มีเนื้อความติดต่อกันดังนี้ ในหมู่บ้านตำบลอุรุเวลา เสนานิคม ซึ่งไม่ไกลจากที่ประทับของพระมหาบุรุษเจ้านั้น มีธิดาของคฤหบดี ผู้มั่งคั่งในตำบลบ้านนั้นคนหนึ่ง ชื่อว่านางสุชาดา นางได้ไปทำพิธีบวงสรวงบูชาเทพารักษ์ ณ ที่ควงไม้นิโครธพฤกษ์ และได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ขอให้นางได้สามีที่ดี มีสกุลเสมอกัน กับขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชาย ครั้นต่อมานางสุชาดา ได้สามีและบุตรชายสมความปรารถนา นางจึงคิดจะหุงข้าวมัทุปายาต อันประณีตด้วยเครื่องปรุงทุกประการ ไปบูชาเทพารักษ์ ที่ได้บนบานไว้ ดังนั้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นางสุชาดา จึงสั่งบ่าวไพร่ ตระเตรียมการทำข้าวป่ายาตเป็นการใหญ่ และกว่าจะสำเร็จ เป็นข้าวป่ายาตเรียบร้อยดี ก็ตกถึงเพลาเที่ยงคืน ดังนั้น ก่อนที่นางจะเข้านอน จึงสั่งปุณณทาสี หญิงคนใช้ที่สนิทว่า พรุ่งนี้ ให้ออกไปทำความสะอาดแผ้วกวาดที่โคนต้นนิโครธพฤกษ์นั้น เพื่อจะได้จัดตั้งเครื่องสังเวยเทพารักษ์ ฝ่ายนางปุณณทาสี เมื่อตื่นนอน ก็รีบกระวีกระวาด เดินทางไปยังต้นนิโครธพฤกษ์แต่เช้า เพื่อปัดกวาดสถานที่ ตามคำสั่งของนางสุชาดา ครั้นเดินเข้าไปใกล้ร่มไม้นิโครธพฤกษ์ และเห็นพระมหาบุรุษเจ้า เสด็จประทับนั่งอยู่ณร่มไม้นั้น ผินพระพักตร์ทอดพระเนตรไปทางปราจีนทิศหรือทิศตะวันออก มีรัศมีพระกายแผ่ซ่าน ออกไปเป็นปริมณฑลงามยิ่งนัก นางก็สำนึกทึกทักตระหนักแน่ใจ เอาทันทีว่า วันนี้เทพเจ้า ลงจากต้นไทรงามมานั่งคอยรับของสังเวยเจ้าแม่ด้วยมือทีเดียว นางดีใจรีบกลับมายังเรือน บอกนางสุชาดาละล่ำละลักว่า เทพารักษ์ ที่เจ้าแม่มุ่งทำพลีกรรมสังเวยนั้น บัดนี้ได้มานั่งรอเจ้าแม่ อยู่ที่ควงไม้ไทรแล้ว ขอให้เจ้าแม่รีบไปเถอะ นางสุชาดามีความปลาบปลื้มใจมาก จึงได้พูดว่า ขอให้เจ้าเป็นลูกคนโตของแม่เถิด แล้วมอบเครื่องแต่งตัวให้นางปุณณทาสี และให้หยิบถาดทองมาสองถาด ถาดหนึ่งใส่ข้าวปายาตจนหมด มิได้เหลือเศษไว้เลย ข้าวปายาตเต็มถาดนั้นพอดี แล้วให้ปิดด้วยถาดทองอีกถาดหนึ่ง กับให้ห่อหุ้มด้วยผ้าอันบริสุทธิ์ เมื่อนางสุชาดาแต่งกายด้วยอาภรณ์เสร็จแล้ว ก็ยกถาดข้าวปายาตขึ้นทูลหัว ลงจากเรือน พร้อมด้วยหญิงคนใช้เป็นบริวารติดตามมา ครั้นถึงต้นไทร เห็นพระมหาบุรุษงามด้วยรัศมีดังนั้น ก็มีความโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง สำคัญว่าเป็นรุกขเทวดาโดยแท้ จึงเดินยอบกายเข้าไปเฝ้าแต่ไกลด้วยคารวะ ครั้นเข้าไปใกล้ จึงน้อมถาดข้าวปายาตถวายด้วยความเคารพยิ่ง ขณะนั้น บาทที่คติการพรมถวายพระมหาบุรุษเจ้าในวันแรกทรงบรรพชา เกิดอันตรธานหายไปจากที่นั่น พระมหาบุรุษเจ้าก็ทรงเหยียดพระหัตถ์ทั้งสองออกรับ แล้วทอดพระเนตรดูนางสุชาดา แสดงพระอาการทางจักษุให้นางรู้ชัดว่า พระองค์ไม่มีบาทจะถ่ายข้าวประ พระองค์ไม่มีบาทจะถ่ายข้าวปายาตไว้ เมื่อนางสุชาดาทราบโดยพระอาการเช่นนั้น ก็พลันกราบทูลว่า หม่อมฉันขอถวายหมดทั้งถาดเจ้าค่ะ พระองค์มีพระประสงค์ประการใด โปรดนำไปตามพระหฤทัยเถิด แล้วถวายอภิวาททูลอีกว่า ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จฉันใด ขอสิ่งซึ่งพระองค์ทรงพระประสงค์จงสำเร็จฉันนั้นเถิด แล้วนางก็ก้มกราบถวายบังคมลา กลับเรือนด้วยความสุขใจเป็นล้นพ้น เมื่อนางสุชาดาทูลลากลับไปแล้ว พระมหาบุรุษเจ้าก็เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับ ทรงถือถาดข้าวปายาต เสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา ประทับนั่งยังที่ริมฝั่งนั้น บ่ายพระพักตร์สู่บุรพทิศ พระหัตถ์ซ้ายประคองถาดมัทุปายาต พระหัตถ์ขวาทรงปั้นข้าวมัทุปายาตเป็นปั้นๆได้สี่สิบเก้าปั้น แล้วเสวยจนหมด แล้วทรงถือถาดลงไปสู่แม่น้ำ ครั้นถึงหาดทรายชายน้ำ ก็เสด็จคุกพระชานุ พระหัตถ์ซ้าย ยันที่พระเพลาเบื้องซ้าย ค้ำกายให้มั่น พระหัตถ์ขวาทรงถือถาดวางลงบนกระแสน้ำ ตั้งพระหฤทัยอธิษฐานเสี่ยงพระบารมีว่า ถ้าอาตมาจะได้ตรัสรู้แก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณแล้วไซร้ ขอให้ถาดทองนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปเถิด แล้วทรงปล่อยถาดให้หลุดจากพระหัตถ์ลอยไปในแม่น้ำเนรัญชรา ขณะนั้นด้วยอานุภาพพระบารมีของพระมหาบุรุษเจ้า ซึ่งได้ทรงบำเพ็ญมาบริบูรณ์ดีแล้ว ได้แสดงให้เห็นเป็นอัศจรรย์ ถาดทองนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปประมาณหนึ่งเส้น แล้วก็จมลงตรงนาคพิภพแห่งพญากาลนาคราช